สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ สวัสดีกันนะครับ สวัสดีกันทุกท่านนะครับ ครับ ตื่นกันหรือยังครับ วันนี้อาจารย์เดย์ก็ตื่นสายนะฮะ นะครับ ตื่นเมื่อเช้านี้ก็มีคน โทรศัพท์มา <coughs> เขาเรียกอะไรปรึกษาหารือใช่ไหม ปรึกษาหารือตั้งแต่ยามเช้านะครับรถชนกัน นะครับเรื่องรถชนกันนะครับแล้วตำรวจก็วินิจฉัย และตัวเองไม่พอใจนะครับก็เลยโทรศัพท์มาถาม อาจารย์เดนะฮะก็ให้คำปรึกษาไปแล้วนะครับถ้ามีอุบัติเหตุรถชนกัน แล้วเราไม่พอใจนะครับ นะฮะเราไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถที่จะโต้แย้งได้นะครับหาทนายไปหรือไม่ก็ ไปหากล้องวงจรปิดคราวนี้การไปเอากล้องวงจรปิดเนี่ย หน่วยงานราชการก็ไม่ให้ก็ต้องไปแจ้งความก่อนก็แนะนำให้ไปแจ้งความนะฮะเมื่อเช้ารู้สึกจะจากเชียงใหม่หรือไง นะครับก็ให้ไปแจ้งความ นะครับ ไปแจ้งความเอาประจำวันไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปเอาวงจรปิด ถ้าไปแจ้งความ แล้วเขาไม่รับแจ้ง ก็ให้โทรมาหาอาจารย์เดย์อาจารย์เดย์จะคุยกับตำรวจให้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสได้ ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชนไปต่างจังหวัดเยอะ เดี๋ยวนี้คนที่ต่างจังหวัด โทรมาเยอะมาก นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับใครอยากจะได้ความรู้ทางกฎหมายนอกจากทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย นะครับก็ยังมีเว็บไซต์ทนายคลายทุกข์นะฮะ www.decha.com นะ www.decha.com ลองเข้าไปดูนะฮะเข้า Google พิมพ์คำว่า decha.com หรือพิมพ์คำว่าทนายคลายทุกข์ก็ได้นะครับ decha.com พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ decha นะครับ หรือพิมพ์เข้า Google อยากได้ความรู้กฎหมายคำพิพากษาฎีกาบทความทางกฎหมายตัวอย่างคดีอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปศึกษาหาความรู้เพราะว่าเราทำเว็บไซต์ขึ้นมาใน20 กว่าปีแล้ว มีหลายหมื่นหน้าครับ นะเข้าไปอยากรู้เรื่องอะไรมีหมดฮะ นะ พิมพ์คำว่าทนายคลายทุกข์สมมุติเราอยากรู้เรื่อง กฎหมายเช่าซื้อคืนรถผ่อนรถนะ ก็พิมพ์คำว่าทนายคลายทุกข์บวก นะครับการคืนรถผ่อนรถมันก็ จะพบเพจทนายพบเว็บไซต์นะครับแล้วก็เข้าไปหาความรู้มีทั้งคำพิพากษาฎีกาคำแนะนำต่างๆมากมาย ก็ลองเข้าไปนะเพราะว่าผมทำ เพจมาเนี่ย น่าจะ20 กว่าปีแล้ว มีคนเข้าไปดูเนี่ยคิดแล้วเนี่ยรวมๆแล้ววิวนะ70 กว่าล้านนะ70 กว่าล้านวิวลองเข้าไปดูนะเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแม้กระทั่งหน่วยงานราชการ นะสภาผู้แทนราษฎรอะไรต่างๆนะครับเขาก็เอาไปใช้นะครับ ทนายความก็เอาไปใช้เจอหน้ากันยังขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เดขอบคุณอาจารย์เดที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ไว้เยอะแยะมากมายนะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ก็บวกทนายคลายทุกข์ก็เข้าไป อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการทวงหนี้ทนายคลายทุกข์ก็เข้าไปนะครับมันมีหมด นะคดียาเสพติดคดีฟอกเงินคดีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับนะเราจัดทำไว้เป็นหมวดหมู่นะฮะแล้วก็มีจำนวน พวกทั้งอะไรต่างๆทั้งคำพิพากษาตัวอย่างคดีบทความต่างๆเป็นหมื่นหน้า พี่น้องลองเข้าไปนะครับแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับลองไปเยี่ยมชม เว็บไซต์ทนายคลายทุกข์ก็เข้าไปทาง Google นะครับเช้าวันนี้นะครับเมื่อกี้ผมออกกำลังกายแล้วดูหน้าดิเหงื่ออะไรนะ ครับไม่ได้อาบน้ำนะครับเนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จแล้วเอาเสื้อใส่เลย นะครับมันสดชื่นดีอายุ62 63แล้ว ไม่นานก็ตายแล้วครับ นะครับไม่นานก็ตายแล้ว60ก็คือเกษียณแล้วเพราะฉะนั้นเวลาส่วนที่เหลือก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับเพราะว่าจะมาจัดรายการที่ให้ความรู้แบบนี้มันก็น้อยไม่ค่อยมีนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน นะครับนะเข้ามาศึกษาหาความรู้กันนะครับ นะศึกษาหาความรู้อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามเลยนะครับ ถามเลยครับอยากรู้เรื่องอะไรครอบครัวมรดกนะครับถามกันเต็มที่เลย นะครับถามเลยครับนะฮะ นะก็ยามเช้านี้ก็มีหลายเรื่อง หลายราวนะครับ ที่น่าสนใจ ครับอยากรู้เรื่องอะไรทักทายกันมากินข้าวกินปลากันหรือยัง เช้าขึ้นมาก็อยู่บ้านนะครับวันหยุดนะครับอยู่กับครอบครัวลูกเมียผัวนะครับหมาที่แสนรักนะครับ เบื่อข่าวทุกช่องมีแต่ดราม่านะเห็นนะครับเนี่ยหลายคนนะครับนะทักทายจากหาดใหญ่ครับขอเรื่องตำรวจกับนักรบหน่อยครับ คือนักรบด่านเถื่อนเนี่ย กับตำรวจที่ โดนกดดันจนถึงกับช็อก นะครับและต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นตายเท่ากันเนี่ย มันมองได้สองมุมนะครับ มองในแง่ของการตรวจสอบนักรบด่านเถื่อน ก็ถือเป็นประชาชนเป็นพลเมืองตามรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ในการที่จะสอดส่อง นะครับสอดส่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าที่ของรัฐ ที่เห็นว่าไม่ถูกต้อง นะครับถ้าเห็นว่าคนไหนไม่ถูกต้องเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องแต่ถ้าเกิดเจ้าที่ของรัฐเนี่ย เขาทำหน้าที่ถูกต้องในการตั้งกล้องจับความเร็วเนี่ย แล้วเราไปกดดันเขาไปไลฟ์สดพูดจาเหน็บแนมเสียดสีเขาสมมุตินะผมไม่ทราบเป็นยังไงนะ <coughs> สมมุติไปพูดจากดดันแล้วก็เหยียดหยามเขา นะจนเขาเกิดความกดดันเกิดความเครียด และทำให้โรคเก่ากำเริบมาและจนช็อก นะครับจนต้องส่งโรงพยาบาลอันนี้มันก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่า มันอาจจะเป็นการกระทำที่เกินสมควรหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับคนที่ไปไลฟ์สด นะครับคนไลฟ์สดด้วยและคนที่ได้ประโยชน์ จากยอดวิวยอดไลค์อะไรต่างๆพวกนี้ ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับเท่าที่ผมสอบถามตำรวจก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปตรวจสอบการทำงานของเจ้าที่มันต้องเป็นลักษณะที่ว่า เขาทำผิดกฎหมายเช่นกำลังตบทรัพย์อยู่อย่างเงี้ย นะกำลังตบทรัพย์อยู่กำลังเรียกเงินอยู่เงี้ยอย่างเงี้ยเราไปถ่ายไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเขาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตั้งกล้องตรวจความเร็วเราก็ไปนั่งไลฟ์สดกดดันด่าทอเขาสมมุตินะสมมุติว่าเป็นความจริงผมไม่รู้เป็นไงไปด่าทอไปกดดันไปเสียดสีเขา นะครับอะไรต่างๆด้วยถ้อยคำที่มันกระทบกระเทือนสมาธิจิตใจเขา นะครับประกอบกับอากาศร้อนด้วยประกอบกับ โรคประจำตัวด้วยอันนี้มันก็อาจจะเกินงาม และมันอาจจะเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนหรือเปล่านะครับหรือเป็นการกระทำที่เกินสมควรไหมถ้ามันเกินสมควรมันก็อาจจะโดนพรบคอมก็โดน PDPA ข้อมูลส่วนบุคคลโดน นะ กฎหมายหมิ่นประมาทดูหมิ่นนะครับขัดขวางการปฏิบัติงานหน้าที่คุกคามความผิดลหุโทษ โอ้กฎหมายเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ว่าพยานหลักฐานมันจะไปได้เพียงใด นะครับแต่ผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการจะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ ท่านถามมาผมก็ตอบก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องแล้ว นะครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นช่อง3ช่อง7ช่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นะการตรวจสอบการทำงานตำรวจหรือเจ้าที่เนี่ยต้องเอาพอสมควรนะ ถ้าเขาไม่ทำอะไรถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแล้วคุณไปนั่งไลฟ์สด แล้วเอาข้อมูลไปหาประโยชน์ไปไลฟ์สดยอดวิวยอดใช้นะติดบัญชีได้รับ ได้ทั้งยอดวิวยอดใช้เงินบริจาคเอาไปทำคลิป อะไรต่างๆไอ้แบบนั้นก็ นะอาจจะถูกตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรพี่น้องคิดอย่างไรก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็น กดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับผมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอยู่นะครับ เชิญนะครับนะใครอยากจะสอบถามอะไรก็เรียนเชิญ นะครับเรียนเชิญพี่น้องประชาชนก็สอบถามกันมาได้ นะครับเนี่ยนะมีอะไรก็ถามมารายการนี้ก็ อยากจะเน้นหนักเรื่องการให้ความรู้ทางกฎหมายเศรษฐกิจสังคมและการเมือง นะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายในวันๆเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ คนโดนหลอกลวงเนี่ย เยอะแยะมากวันๆมีแต่ถามมาโดนหลอกลวงโดนหลอกลวง นะครับคนที่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินจากบัญชีไปส่วนหนึ่งก็ไปแจ้งความตำรวจเยอะแยะ ตำรวจก็ทำไม่ทันแล้วครับเยอะเหลือเกิน ผมได้คุยกับตำรวจเนี่ยโอ้โหแต่ละโรงพักเยอะแยะไปหมดมิจฉาชีพหลอกลวงเราก็ดำเนินคดีกับมิจฉาชีพไป นะจับเอาติดคุกติดตารางอะไรก็ว่าไปก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ผมอยากจะแนะนำนะครับนอกจากท่านจะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพที่โรงพักแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ท่านไปจ้างทนาย ใกล้บ้านท่านแล้วก็ฟ้องเป็นคดีแพ่ง เรียกเงินจากธนาคารครับ นะครับอีกส่วนหนึ่งในความผิดเกี่ยวกับเรื่องผิดสัญญาฝากทรัพย์ฝากเงินและก็การกระทำละเมิด นะผิดสัญญาฝากทรัพย์ก็หมายถึงว่าเราฝากเงินไว้กับธนาคารแต่ธนาคารไม่มีมาตรการ นะครับในการป้องกันมิจฉาชีพทำให้เราโดนถอนเงินออกจากบัญชี นะครับนะ ทำให้ มิจฉาชีพเอาเงินเอาทองของเราไปเพราะนั้น ก็อยากจะขอแนะนำว่าท่านยังสามารถใช้สิทธิ์โดยการฟ้องธนาคารได้อีกส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องที่เรื่องผิดสัญญาฝากทรัพย์และละเมิด นะครับนะก็เป็นช่องทางในการที่ท่านจะได้เงินคืนส่วนตำรวจดำเนินคดีอาญาไป นะครับทางแพ่งท่านยังสามารถฟ้องธนาคารได้ นะครับท่านก็ต้องไปดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ยธนาคารได้ใช้มาตรการป้องกัน การขโมยเงินของเราเพียงพอไหมถ้าไม่เพียงพอก็ฟ้องได้ครับ นะครับนะผมก็เคยฟ้องมาหลายคดีแล้วอยู่ในศาลก็หลายคดีแล้วที่ชนะไปก็มีที่ออกข่าวรายการคุณสรยุทธ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยให้บริการ internet banking นะฝากถอนโอนเงินทางมือถือก็ต้องมีมาตรการในการป้องกัน นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ผมว่าก็ลองฟ้องค่ายมือถือเข้าไปด้วยนะ เนี่ยค่ายมือถือเนี่ยยังไม่เคยมีการฟ้องเลย นะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับนะถ้าใครที่โดนหลอกเงินไปเอาฟ้องธนาคารด้วยค่ายมือถือเข้าไปด้วยจะได้เป็นบรรทัดฐานว่า จะเอายังไงดีเพราะว่าค่ายมือถือก็ให้บริการอินเทอร์เน็ต ให้บริการอะไรต่างๆแต่คุณไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง อย่างในสิงคโปร์เนี่ยฟ้องได้ทั้ง ฟ้องทั้งธนาคารทั้งค่ายมือถือเพราะเขามีกฎหมายชัดเจนว่าทั้งธนาคารและค่ายมือถือต้องร่วมกันรับผิดถ้าเกิดเงินของเจ้าของบัญชีเนี่ย นะหลุดออกไปจากบัญชี โดนถอนเงินไปพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ไหมเห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับนะฮะก็กดหัวใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ เพจของทนายคลายทุกข์นะฮะเพราะว่าเราเป็นให้ความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปแจ้งความไว้แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่า ท่านยังมีอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะได้เงินคืนโดยการฟ้องธนาคารเป็นคดีแพ่งผิดสัญญาฝากทรัพย์และละเมิด นะครับนะครับละเมิดก็คือหมายถึงว่า คุณก็เป็นไงประมาทเลินเล่อ ระบบป้องกันไม่ดีพอ จนทำให้คนร้ายก็เอาเงินเอาทองของเราจากบัญชีไปได้ เปรียบเทียบที่ผ่านมาเนี่ยศาลฎีกาเคยตัดสินกรณีห้างสรรพสินค้าเนี่ย ปกติก็ต้องมีรปภ.คอยดูแลรถ ทุกวันนี้ก็ไปประหยัดงบประมาณก็ใช้อะไรกล้องวงจรปิดแทนแต่ถ้าเกิดมีการขโมยรถออกไป นะครับศาลฎีกาก็บอกว่าก็สามารถฟ้องห้างได้ นะครับฟ้องห้างได้เพราะอะไรเพราะคุณจัดให้ บริการห้างสรรพสินค้ามันก็ต้องปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีแต่กล้องวงจรปิดไม่มีรปภ.มีคนมาขโมยรถเราไปทุบรถ ห้างก็ต้องรับผิดชอบ ในความเสียหายนะครับเพราะทุกวันนี้จอดรถอยู่ในห้างก็พวกมาทุบรถบ้างอะไรบ้าง ขโมยทรัพย์สินบ้างนะครับหรือไม่ก็ นะครับก็อะไรขโมยรถเราไปเพราะนั้นเราก็สามารถจะฟ้องร้องได้มันมีแนวคำพิพากษานะครับท่านก็รวบรวมหลักฐานนะครับปรึกษาทนายใกล้บ้านดู นะครับนะก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายใกล้ตัวที่พี่น้องประชาชนควรจะรู้นะควรจะรู้นอกนั้นก็เป็นเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาท เดี๋ยวนี้เนี่ยคนโดนด่าทอกระทางหมิ่นประมาทกันเยอะ นะครับท่านโดนหมิ่นประมาทอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถฟ้องร้องได้นะครับโดนด่าโดนอะไรต่างๆนะโดยที่ ไม่เป็นความจริงหรือเป็นความจริงถ้าเรื่องส่วนตัวเป็นความจริงก็เป็นการหมิ่นประมาท นะครับถ้าไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับก็เป็นการหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นก็คดีหมิ่นประมาทก็เยอะแยะเต็มศาลเต็มโรงพักไปหมด คำว่าหมิ่นประมาทหมายถึงการใส่ความใส่ความหมายถึงการใส่ร้าย ไม่ว่าเรื่องจริงเรื่องไม่จริงก็ผิดหมดถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ต่อบุคคลที่สามมีบุคคลที่สามได้ยิน ถ้าไม่มีคนได้ยินเขาเรียกว่าดูหมิ่น ดูหมิ่นหมายถึงการลดทอนศักดิ์ศรีของผู้เสียหายนะครับเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีแต่ถ้าหมิ่นประมาทเป็นกรณีต้องมี3คน นะครับถ้ามีคนด่าเราอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครได้ยินเลยนะครับด่าเราโดยตรงอันนี้เรียกว่าดูหมิ่น แต่ถ้าเกิดมีคนด่าเราผ่านบุคคลที่3หรือด่าเราต่อหน้าบุคคลที่3คือมีบุคคลภายนอกเพิ่มขึ้นมาอันนี้เรียกว่าหมิ่นประมาท เข้าใจนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้ไว้นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครโดนด่าก็ นะพิมพ์มาเล่าให้ฟังหน่อย นะครับนะหรือใครไปด่าเขาก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังหน่อย นะครับนะก็ตอนนี้ก็เห็น มีนักกฎหมายทนายความท่านหนึ่งกำลังเป็นข่าว เขาบอกว่าใครไปด่าเขาอะนะที่อดีตเมียเขาไปออกรายการโหนกระแสทนายความทางภาคใต้หรือไง แล้วเขาก็บอกว่าใครไปด่าเขานะเดี๋ยวเขาแคปหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายคนละ300,000อะไรนะครับ อันนั้นก็ท่านก็ต้องระวังนะครับท่านไปด่าไปทอเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องท่าน นะครับก็จะเรียกค่าเสียหายท่าน คดีละ300,000แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้นะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็เจรจากัน 2-3 หมื่น 50,000อะไรก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เวลาดูข่าวอะไรต่างๆนะ ก็อยากจะไปสมน้ำหน้าคนนั้นคนนี้เนี่ยไอการที่เราจะไปสมน้ำหน้าเขาเนี่ยบางทีก็จะกลายไปเข้าทางเขา นะครับบางคนก็เรียกว่าขุดบ่อล่อปลาบ้าง นะครับนะเห็นเพจที่ซ้อก็มีนะบางคนบอกว่าเป็นการขุดบ่อล่อปลาอะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง นะครับระมัดระวังในการที่จะไปเที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้ก็ต้องระวังนะแต่ถ้าใครไปด่าเขาแล้ว นะ แล้วกำลังซวยแล้วนะครับ นะครับแล้วนะก็ สอบถามกันมาได้นะ สอบถามได้เลยก็ยินดีจะ ตอบคำถามต่างๆโดยเฉพาะเรื่อง ข้อกฎหมายตัวบทกฎหมาย นะครับเข้าใจนะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารก็ไม่ต้องต้องด่าใครอะ อย่างน้องดิวอลิสลาเนี่ยตอนนี้ก็โดนด่าเยอะ โดนสาปแช่งโดนสมน้ำหน้าอะไรต่างๆผมว่านะครับ <coughs> วัฒนธรรมในโซเชียลของไทยมันน่าจะต้องปรับเปลี่ยน พวก hate speech คำด่าอะไรต่างๆมันควรจะต้องลดน้อยลง นะครับเราไปดูอย่างดิวอริสลานี่โดนด่ายับ เต็มไปหมดด่าไว้จนเขาออกมาขอโทษประชาชนแล้ว แล้วก็บอกว่าขอที่ยืนบ้างยังมีผัวมีลูกที่ต้องดูแลอย่าต้องทำมาหากินต่อไป ส่วนชีวิตที่ทำผิดพลาด นะไปเอาสร้อยเอากระเป๋าเข้ามา ไปจำนำจำนองอะไรต่างๆอันนั้นก็เขาก็ขอโทษขอโพยไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ก็อยากนะให้ทุกท่านมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คนเราเกิดมาก็คงไม่มีใครอยากจะทำผิดผมเชื่อแม้กระทั่งดิวอิสลาเนี่ย ผมคิดว่านะเขาก็คงไม่ได้อยากกระทำผิดหรอกแต่ว่าชีวิตมันก็อาจจะเป็นไง นะครับหลงทางหลงผิดไปอะ <laughs> นะครับบางคนก็ติดยาบางคนก็ติดเกมบางคนก็ติดยาเสพติด บางคนก็ต้องไปยืมเงินยืมกระเป๋ายืมสร้อยเขา แล้วก็เอาของเขาไปขายไปจำนำจำนองอะไรต่างๆคือถ้ามันมีทางเลือกในคนเหล่านี้ผมว่าก็ไม่อยากทำผิด นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเขานะครับก็หยุดด่าเขาได้แล้วบ้างดิวอริสลาอะไรต่างๆเนี่ยผมดูข่าวนะคนไปด่าให้คอควายบ้างสมน้ำหน้าบ้างทำตัวเอง นะสมควรแล้วอวดรวยดีนักอะไรต่าง ผมว่าเรา นะในเราประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ นะครับเราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรเขาหนักมันน่าจะพอแล้วมั้ง นะครับไปด่าทอเขาซ้ำเติมเขา นะอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเอาพอสมควรดีไหมล่ะ นะครับเอาธรรมะเข้าข่มเราก็ดูไว้เป็นตัวอย่างว่าดิวอิสลาเป็นแบบนี้นะ ไปยืมสร้อยยืมกระเป๋าเพื่อนมาแล้วเอาไปจำนำแล้วหามาคืนเขาไม่ได้เนื่องจากมีปัญหาด้านธุรกิจ นะครับโดนแจ้งความยักยอกอะไรต่างเราก็เรียนรู้และดูจากคดีความของเขาไว้ พอดูแล้วก็เรากลับมามองตัวเองสินะเราเป็นคนที่อวดร่ำอวดรวยแต่ความจริงคือจนเราเป็นไฮโซปลอมหรือเปล่า นะเราหลอกตัวเองหลอกเพื่อนฝูงหรือเปล่า เราจนทำตัวรวยเราใช้จ่ายเงินเกินตัวเหมือนเขาหรือไม่ เราเวอร์วังไหมเราอะไรต่างๆไหมเราไปยุ่งเกี่ยวกับ แบงก์ปลอมไหมหรืออะไรต่างๆ คือเราดูคดีของดิวอิสราเนี่ยเราย้อนกลับมาดูตัวเอง เราไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาหรอกเพราะว่ามันคนไปซ้ำเติมเขาเยอะแล้ว นะครับนะมันซ้ำเติมเขาเยอะแล้วผมดูแล้วผมเห็นแล้วเครียดแทน แล้วมันก็ดูแล้วมันไม่ค่อยสร้างสรรค์อะไรนะครับในการที่จะไปซ้ำเติมชาวบ้านเขาอะไรต่างๆนะผมว่าพอดีกว่านะวัฒนธรรมโซเชียลของเราเนี่ยเรื่องไอ้คำด่าคำ เยาะเย้ยถากถางอะไรเนี่ยผมว่าพอนะครับ เข้าวัดเข้าวากันบ้าง นะครับในความเห็นส่วนตัวนะครับก็อาตมาขอบิณฑบาตนะพูดถึงพระ นะพระก็บอกขอบิณฑบาตส่วนผมก็ขอให้มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนเนี่ย นะทุกคนที่พลาดพลั้งไปทุกคนผู้กำกับโจ้อะไรต่างไปคุมถุงดำศาลจำคุกตลอดชีวิตไปติดคุกติดคุกทำไมทำมาก็ต้องไปผูกคอจนเสียชีวิต นะทุกคนก็เกิดมา